ตอนนี้หลายคนตั้งคำถามแล้วค่ะ คุณเลิศศักดิ์ค่ะว่ามีคนโทรศัพท์หาไหมคะว่าเรื่องของดิไอคอนควรจะเบาๆหน่อย หรือว่าควรจะมองข้ามอะไรยังไง มีการประสานเบื้องลึกเบื้องหลังจากนักการเมือง หลังจากที่ปรากฏเป็นคลิปบ้างไหมคะ
เอ่อไม่มีครับ ไม่มีการประสานไม่ว่าจะโดยตรงมาที่ผมหรือมาที่คณะทำงานหรือคณะที่ปรึกษาของกรรมาธิการใดๆทั้งสิ้นครับ
ค่ะ
ต้องต้องขออนุญาตเรียนเบื้องต้นนะครับว่า คดีลักษณะเนี้ยครับมันมันมันถือว่าเป็น มูลฐานความผิดของพรบปปงสองห้าสี่สองนะครับซึ่งก็เป็นภารกิจหน้าที่ของคณะกรรมาธิการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติด ของสภาผู้แทนราษฎรอยู่แล้วครับที่จะไปกำกับดูแลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
ครับ ครับ พูดคุยกันในกรรมาธิการยังไงครับ
เพราะฉะนั้น
จะจะเดินหน้าตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยแนวทางไหนครับ
อย่างนี้ครับ เอ่อเบื้องเบื้องต้นผมขออนุญาตให้ข้อมูลอย่างนี้ก่อนนะครับว่า
ค่ะ
คลิปเสียงที่ที่ทาง มีการเปิดเผยออกมานะครับผมคิดว่า บุคคลในคลิปเสียงเนี่ย น่าจะสื่อมวลชน มีการคาดเดาว่าเป็นใครนะครับผมผมก็
ค่ะ
ครับ
ขออนุญาตเรียนนะครับว่าผมก็ไปตรวจสอบมา ในส่วนของบุคคลที่สื่อมวลชนมีการคาดเดากันเนี่ยผมเรียนอย่างนี้นะครับมีประการแรกเลยคือไม่ใช่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับประการที่สองเนี่ยไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆนะครับกับทางกรรมาธิการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติดอย่างแน่นอน
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยพอเป็นข่าวมาเนี่ยมันทำให้ในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรได้รับความเสียหาย ท่านประธานวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธาน สภาผู้แทนราษฎรก็ได้มีการ ตั้งเรื่องที่จะสอบสวนนะครับว่าคลิปเสียงดังกล่าวเนี่ยมีมูลจริงหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยถือโอกาส เรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบก่อนนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ย ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับ สภาผู้แทนราษฎรหรือแม้กระทั่งกรรมาธิการนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอขอขอเรียนในเบื้องต้นแบบนี้ก่อนครับ
ค่ะ
ส่วนกรณีของการติดตามนะครับ การทำงานของหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องนะครับในในเรื่องของการดำเนินคดี กับ บริษัท ดิไอคอน เนี่ยนะครับผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่า ในชั้นแรกเนี่ยเท่าที่ทราบตอนนี้เนี่ยทาง ตำรวจสอบสวนกลางนะครับกำลัง เปิดให้มีการรับเรื่อง เรียกว่าแจ้งความนะครับ
ครับ
ทั่วประเทศแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยก็มี ผู้ที่มา ร้องทุกข์แล้วก็กล่าวโทษเนี่ย เป็นหลายร้อยคนละนะครับณขณะนี้เนี่ย ทราบว่าตำรวจก็ได้มีการ ส่งเรื่องไปที่ปปงนะครับหน่วยงานปปงด้วยเพราะหน่วยงานปปงเนี่ยครับก็ก็ก็จะดำเนินการเช่นเดียวกันและผมทราบมาอีกว่า วันที่สิบเจ็ดเนี่ยครับหน่วยงานปปงเนี่ยเขาเขาจะเอาเรื่องนี้เข้าสู่ คณะกรรมการธุรกรรมนะครับซึ่งถ้าคณะกรรมการธุรกรรมเนี่ย เห็นชอบมีมูลที่จะตรวจสอบ ก็ครั้งนี้จะไปสู่ของในเรื่องของการอายัดทรัพย์สินนะครับของคนที่เกี่ยวข้องได้ นี่นี่นี่คือขั้นตอนของหน่วยงานภาครัฐที่จะดำเนินการนะครับส่วน
ครับ
ค่ะ
กรรมาธิการมีหน้าที่ในการตรวจสอบครับว่า ทางหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับได้เข้าไปดำเนินการ อย่างหนึ่งอย่างใดที่ถูกต้องที่ควร เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายหรือไม่ครับนี่นี่คือภารกิจหน้าที่ของกรรมาธิการครับ
ครับ
อืม และอย่างกรณีที่มีคลิปออกมาเราจำเป็นที่จะต้องมีการเรียกบุคคลที่เราคาดการณ์ว่าเป็นคนในคลิปเนี่ยเข้ามาสอบถามข้อเท็จจริงไหมคะ เพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าพอมีคลิปออกมาแล้วหลายคนก็ตั้งคำถามว่าตกลงมันจะมีนอกมีในหรือเปล่า เพราะแม้กระทั่งตัวประธานสภาเองก็บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ มักจะเกิดขึ้นกับคนที่อยู่นอกกรรมาธิการหรือว่านอกแวดวงที่มาตรวจสอบแต่จะมีการไปเรียกรับเงินหรือว่าเรียกรับผลประโยชน์นะคะ
ผมคิดว่าคงคงไม่จำเป็นต้องเรียกบุคคลดังกล่าวมาชี้แจงนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เนื้อหาในในคลิปเนี่ยมันอาจจะมีความชัดเจนในตัวของมันเองแล้วแล้วก็กรรมาธิการ
อืม
ผมคิดว่านี่เฉพาะคณะผมนะครับที่อาจจะมีส่วน
ค่ะ
ที่ที่เขาจะกล่าวถึงนะครับเพราะว่าถ้าเป็นคณะอื่นเนี่ยผมคิดว่าก็มีคณะหนึ่งที่ ที่อาจจะเกี่ยวข้องก็คือคณะของสคบ
ค่ะ
คณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ
สำหรับคณะผมเนี่ยยืนยันได้ชัดเจนว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าทางตรงทางอ้อมนะครับแล้วก็บุคคลดังกล่าวเนี่ยก็ไม่มีอำนาจใดๆที่จะมา
อืม
ยับยั้งหรือ มาก้าวก่ายหรือมา ขอให้การดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับดิไอคอนเนี่ยมีอันต้องยุติไปเนี่ยไม่มีแน่นอนครับ
ครับ
เพราะนั้นให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้นะครับในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรผมผมเรียนให้ทราบแบบนี้ในเบื้องต้นครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างตอนนี้พอเราดูพฤติกรรมพฤติการของดิไอคอนแล้วค่ะพอจะมีแนวโน้มว่าการประกอบธุรกิจเนี่ยผิดข้อกฎหมายในข้อไหนบ้างไหมคะเพราะว่าตอนนี้หลายคนมองว่าน่าจะไปไม่ได้ถึงขั้นเรื่องของการเป็นแชร์ลูกโซ่หรือว่าเป็นธุรกิจที่ทำความผิดได้ลงโทษได้มากนักอะค่ะ
ผม ผมประเมินในเบื้องต้นนะครับเดี๋ยววันวันพุธเนี้ยนะครับกรรมาธิการก็จะมีการประชุม
ค่ะ
แต่ยังไม่ได้นำเรื่องนี้เข้าประชุมชัดเจนเพราะว่ามีเรื่องที่ถูกบรรจุไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่จะพูดคุยกันแล้วแต่ว่าในวาระอื่นๆเนี่ยครับเราจะประเมิน ในเบื้องต้นครับว่ารูปแบบคดีเนี้ยนะครับจะเป็นยังไงแล้วเราจะเชิญหน่วยงานไหนมา ติดตามบ้างนะครับแต่ในเบื้องต้นนะครับ ผมคิดว่าด้วยรูปแบบธุรกิจนะครับ มันค่อนข้างที่จะเข้าข่ายนะครับในส่วนของ แชร์ลูกโซ่นะครับแล้วก็เรื่องของการฉ้อโกงประชาชน
อืม
ผมคิดว่าสองเรื่องนี้นะครับเป็นเป็นมูลฐานความผิด ที่เกี่ยวข้องกับพรบปปงสองห้าสี่สองแน่นอนนะครับก็ผมผมอยากให้เราติดตามดูในส่วนของ สำนักงานป้องกันปราบปรามการฟอกเงินนะครับที่เขาจะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการธุรกรรมนะครับถ้าเป็นไปตามที่ทางสำนักงานปปงเขาให้ข่าวจริงนะครับ
ครับ
วันน่าจะเป็นวันที่สิบเจ็ด
ครับ
เดือนนี้นะครับก็คือวันพฤหัสเนี่ย ถ้าคณะกรรมการธุรกรรมเขารับเรื่องแล้วก็มีการอายัดทรัพย์สินนั่นคือปฏิบัติการแรกของของหน่วยงานของรัฐที่จะช่วยเหลือประชาชนครับและผมอยากให้รับนะครับแล้วก็ดำเนินการในการอายัดทรัพย์สิน
ครับ
เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายมันลุกลามมากไปกว่านี้ครับ
ครับ ถ้ามันเป็นเรื่องของแชร์ลูกโซ่และการฉ้อโกงประชาชนจริงๆ หลายคนเขาตั้งคำถามว่าอาจจะมีข้าราชการบางหน่วยงานเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า ในมุมมองคุณเลิศศักดิ์คิดว่าถ้ามันมีเนี่ยหน่วยงานไหนที่ควรต้องกลับไปสแกนในหน่วยงานตัวเองบ้างครับ
อ๋อ ในในส่วนของเรื่องนี้นะครับจริงๆแล้วเท่าที่ทราบเนี่ยมีมีการ ร้องเรียน เข้าไปที่หน่วยงานของรัฐบางหน่วยงานแล้วนะครับ
ครับ
เช่นสคบ นะครับก็คือ มีเริ่มเริ่มปรากฏร่องรอยของความเสียหายมาตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้ว
อืม
นะฮะแต่ว่าเมื่อหน่วยงานยังไม่ดำเนินการนะครับหรือดำเนินการตรวจสอบไปแล้วไม่พบเนี่ย มันก็เกิดความเสียหายตามมาค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเคสเนี้ยมันเกิดขึ้นกับคนจำนวนมากจริงๆผมผมยกตัวอย่างคดีหนึ่งครับที่
อืม
มีมีความเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากที่เป็นความเสียหายก็คือการฉ้อโกง ในตลาดหลักทรัพย์นะครับซึ่งเป็น
ครับ
มูลฐานความผิด ที่ทางปปงเข้าไปดำเนินการแล้วก็ ดี เอส ไอ เข้าไปดำเนินการแล้วทางกรรมาธิการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยครับเราติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะครับโดยการตั้งคณะอนุกรรมาธิการเนี่ยเข้าไปติดตามตลอดเกือบใช้เวลาในการติดตามเกือบหนึ่งปีเต็มนะครับ
ครับ
เคสกรณีนั้นนะครับก็เกิดความเสียหายค่อนข้างมากแล้วก็หน่วยงานของรัฐ บางหน่วยงานก็อาจจะมี action ช้าไปนิดนึงก็ความเสียหายมันเลยลุกลามไปเยอะแต่อย่างไรก็ตามพอเราติดตามใกล้ชิดนะครับแล้วหน่วยงานทำหน้าที่อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นปปง ดี เอส ไอ นะครับอัยการ มันก็ช่วยให้ผู้ที่เสียหายนะครับได้รับโทษไม่ยังยังไม่ถึงขั้นรับโทษนะครับอยู่เข้าสู่กระบวนการของศาลนะครับแล้วก็มีการอายัดทรัพย์ได้บางส่วนนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ครับ
กรณีนี้เช่นเดียวกันครับผมผมอยากให้ หน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นปปงหรือตำรวจสอบสวนกลางนะครับหรือคดีนี้อาจจะโอนไปสู่ ดี เอส ไอ ก็แล้วแต่ก็ขอให้รีบเร่งดำเนินการนะครับขั้นแรกคือการระงับยับยั้งไม่ให้เกิดความเสียหายมากไปกว่านี้เพื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการ ถ้าปปงสามารถทำได้จริงก็คือการอายัดไว้ก่อนนะครับอายัดทรัพย์ไว้ก่อน
ครับ อ๋อ ครับ คุณเลิศศักดิ์ครับขออนุญาตนะครับ
นะฮะแล้วก็ เร่งดำเนินคดีครับ
มันเป็นไปได้ไหมครับ ในนี้พูดโดยทั่วไปนะครับ
ครับ
เคสของการฉ้อโกงในสเกลใหญ่ๆนะ โดยทั่วไปนะครับ มันเป็นไปได้ไหมที่สามารถทำได้โดยที่ไม่มีหน่วยงานรัฐเข้าไปมีเอี่ยวมีส่วนเกี่ยวข้องช่วยเหลือ ก็คือข้าราชการทุจริต หรือการฉ้อโกงในสเกลใหญ่ยังไงก็ต้องมีข้าราชการที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแน่ๆครับ
จริงๆถ้าพูดไปมันจะเป็นการกล่าวหานะครับแต่
ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าที่ผ่านมามันก็เป็น เหมือนที่ท่านทางทางเราคาดคิดกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเป็นหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐครับท่านอย่าท่านก็ต้องมียึดประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักนะครับถ้าเห็นประโยชน์ส่วนตัวแล้วเนี่ยเรื่องมัน
ครับ
บางทีมันปิดไม่มิดนะครับอย่างเช่นกรณีของคลิปเสียงต่างๆที่ออกมาเนี่ยครับนี่นี่เป็นเพิ่งจะเป็นคลิปผมทราบว่ามีสองคลิปแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ด้วย
เออ
นะฮะเพราะฉะนั้นผมผมเรื่องนี้คงคงไม่สามารถไปพูดกล่าวหา
อืม
ใครได้นะครับแต่ว่า ผมก็รู้อยู่แก่ใจดีนะครับถ้า
ครับ
ตอนนี้นี้หน่วยงานของรัฐดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะครับประชาชนไม่ไม่ไม่เสียหายแน่นอน
ค่ะ ถามในชั้น
แต่ถ้าไม่ตรงไปตรงมาเมื่อไหร่เนี่ยครับเรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นครับ
ค่ะ อย่าง อย่างที่คุณเลิศศักดิ์บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการร้องเรียนไปที่สคบแล้ว แต่ว่าปัญหาต่างๆของการดำเนินธุรกิจของ ดิไอคอน มันยังไม่ได้รับการแก้ไข แล้วก็กลายเป็นเกิดผู้เสียหายที่มีจำนวนมากขณะนี้ ในฐานะที่เป็นกรรมการในส่วนของปปงเนี่ยค่ะ เรามีอำนาจในการเรียกสคบมาไหมคะ หรือว่าจะต้องให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมาธิการสคบที่จะเป็นผู้ดำเนินการตรวจสอบภายในของสคบเองอะคะ
อ๋อมีแน่นอนครับทางทางกรรมาธิการปปงป้องกันปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติดนะครับมีอำนาจเรียกทางทางสคบมาหน่วยงานสคบมาให้ข้อมูลอย่างแน่นอนครับเพราะว่าข้อมูลที่ควรจะต้องตรวจสอบเนี่ยมันมันต้องเริ่มมาตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
หลังจากที่ทาง ทางสคบได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ในชั้นนั้นละ ต้องต้องเรียกมาครับ
ค่ะ ค่ะ และถ้าเกิดว่าสคบระบุว่าจริงๆแล้วดำเนินการได้เฉพาะเพียงแค่การดำเนินการเอาผิดว่าประกอบธุรกิจทั้งที่ยังไม่ได้รับอนุญาตเท่านั้นเนี่ยทางคุณเลิศศักดิ์มองว่าพอจะมีแนวทางอื่นที่จะเชื่อมโยงไปถึงขั้นไปตรวจสอบเส้นทางทางการเงินการยึดทรัพย์ได้จริงๆไหมคะเพราะตอนนี้คนกังวลข้อกฎหมายว่าจะสาวไปไม่ถึงอะค่ะ
ก็ก็ก็เรื่องนี้ก็เป็นอย่างที่ทุกท่านเป็นห่วงอะครับ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะมันจะมันจะมี ข้อกฎหมายใดที่จะไปเอาผิด รูปแบบธุรกิจที่ทาง ดิไอคอน Group เนี่ยเขาดำเนินการหรือไม่
ค่ะ
นะครับนี่นี่นี่คือสิ่งที่พวกเราเป็นห่วงกันนะครับ
อืม
เพราะนั้นเนี่ย ถึงแม้สคบเนี่ยเขาจะพิจารณาว่าไม่ผิด
ค่ะ
ในครั้งนั้นนะครับหลังตอนที่มีเรื่องร้องเรียนในครั้งนั้นแต่ ผู้เสียหายมาให้ข้อมูลอีกจำนวนมากในช่วงในตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าณสถานการณ์ขณะนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าการดำเนินการธุรกิจเนี่ยมันไม่ตรงไปตรงมา ไม่ใช่ธุรกิจขายตรงปกติ
ค่ะ
อืม
นะครับ รูปแบบธุรกิจเนี่ยมันก็เห็นชัดแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อมั่นนะครับว่ากรณีนี้เนี่ย น่าจะนะครับเอาผิด ผู้บริหารของบริษัท ดิไอคอน ได้อย่างแน่นอนครับ
ค่ะ
อืม
เอ่อสุดท้ายขอส
เพราะฉะนั้นต้องขอให้
ั้นๆค่ะ
ครับ
ค่ะเห็นการไปให้สัมภาษณ์ของผู้บริหารแล้วรู้สึกกังวลไหมคะดูแล้วเขาจะค่อนข้างใช้การ์ดไม่รู้ไม่รู้ว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นจนทำให้ผู้เสียหายเยอะขนาดนี้เขาบริหารตามขั้นตอนก็คือมีสินค้าเพื่อที่จะให้นำไปขายแต่มันกลายเป็นระบบการเรียกเครือข่ายขึ้นมาโดยที่เขาไม่ทันได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงและแก้ไขปัญหาไม่ทันการหงายการ์ดไม่รู้แบบนี้มันทำให้การตรวจสอบยากไหมคะ
ต้องต้องขอให้ ผมคิดว่าไม่มีผลนะครับเพราะว่า ขนาดมีผู้เสียหายเป็นร้อยร้อยคนมากจำนวนมากขนาดนี้นะครับแล้วก็ความเสียหายเป็นร้อยร้อยล้านเนี่ย อันเนี้ยผมว่าจะบอกว่าไม่รู้เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้
อืม
อืม
แล้วผมคิดว่า ผู้เสียหายเนี่ยน่าจะน่าจะเกิดมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาเป็นเวลานานแล้วเพียงแต่ว่าอาจจะหลายคนอาจจะบางเห็นว่าอาจจะเป็น เงินจำนวนไม่มากนะครับ
ค่ะ
แต่ละคนหรือบางคนอาจจะมากจริงแต่ว่าอาจจะไม่อยากที่จะ มาแจ้งความดำเนินคดีนะครับแต่พอเหตุการณ์มันบานปลายขนาดนี้แล้วก็เลยพร้อมใจกันออกมาได้ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมว่าไม่น่าห่วงครับถึงแม้จะไม่ไม่พูดอะไรแต่ว่าหลักฐานจากผู้เสียหายแล้วก็จากองค์ประกอบอื่นๆมันมันชัดเจนไม่ว่าจะเป็น digital footprint ที่ที่ทางผู้บริหารแต่ละท่านได้นำเสนอต่อสาธารณชนเพื่อเป็นการชักชวน
อืม
ให้มาลงทุนกับ ดิไอคอน กรุ๊ป เนี่ยนะครับมันก็มีความชัดเจนในตัวของมันพอสมควรครับ
ครับ
อืมค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณเลิศศักดิ์นะคะมาพูดคุยกันในรายการขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ